สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ ประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้น่าจะทำเป็นเกี่ยวกับ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ถึงวันอาทิตย์ เป็นรายเดือน คลิปนี้ก็เป็นของเดือนกุมภาพันธ์ เป็นของ เอ่อผู้ที่เกิดวันศุกร์ การดูดวงก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด มิได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกังวลกัน ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวัง ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักปราชญ์สี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินนะคะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็จะดูว่า ไพ่เนี่ย เราจะใช้ทั้งหมด สิบสอง ใบ และ สิบสอง ใบเนี่ยก็จะมีตำแหน่งหมดทั้ง สิบสอง ตำแหน่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันให้ครบ สิบสอง ใบ แล้วก็ก็จะเปิด ไพ่ครบ สิบสอง ใบก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านตามหน้าไพ่กันนะ ทีนี้เราก็มาอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ ตำแหน่งแรกของคุณคือตัวตนของคุณน่ะมีดาวเกต เท่ากับว่าคุณน่ะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองตัวคุณอยู่ บางคนน่ะสนใจในเรื่องของศาสตร์ต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องโหราศาสตร์ ไพ่ เลข เลขศาสตร์ก็ได้ของแต่ละคนนะ และบางคนน่ะจะเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศเองหรือชาวต่างชาติ บางคนน่ะ จะมีเซนส์เกิดขึ้น อันเนี้ย เซนส์ของแต่ละคนน่ะจะแม่นยำนะ และบางคนน่ะสามารถสัมผัสสิ่งลี้ลับเร้นลับได้ อันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย และบางคนน่ะ จะมีความคิด สับสน วิตกกังวลเกิดขึ้น ทีนี้เรื่องของการเงินบ้าง การเงินเป็นดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ ตรงจุดเนี้ยทำให้เดือนนี้คุณอาจจะเก็บเงินไม่อยู่ก็ได้นะ ควรฝากเงินไว้กับคู่ครองของตัวคุณเอง หรือบางคนน่ะอาจจะมีการถูกยืมเงินก็ได้ และถ้าเราไม่ให้เงินเขาเนี่ย แม่เขายืมเนี่ย ก็จะมีการติฉินนินทาตัวคุณ แต่นั่นก็ปลอดไปเถอะ เพื่อความปลอดภัย ถ้าเราเขาเรียกว่าเราเก็บเงินไม่อยู่ หรือเป็นคนใจอ่อนเนี่ยนะ มีคนมายืมเงินเราเราให้เขาไป แล้วเวลาทวงเขาคืนมันทวงยาก อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันค่ะ ทีนี้เรื่องของการเงินเนี่ยนะจะแบ่งไว้สองกรณีคือ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ปัจจุบันนี้มีเงินเก็บแสดงว่าคุณมาถูกทางละ กรณีที่สอง คนที่เกิดวันศุกร์แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีเงินเก็บ คุณต้องมอง ย้อนกลับไปดูวิธีการใช้เงินของคุณแต่ละคนนะ ว่าใช้กันแบบไหน ทำไมเราไม่มีเงินเก็บ หาสาเหตุให้เจอ และตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราต่อไปนี้ต้องมีเงินเก็บ จะเก็บมากเก็บน้อยเก็บไว้เถอะค่ะ เพราะหน่อยเงินเก็บมันจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองในภายภาคหน้านะ คุณก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายในทุกเดือนเนี่ยคุณจะเห็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้น เพราะอะไรอ่ะ ถ้าคุณอายุน้อยๆอ่ะ คุณเก็บเงินได้อ่ะ ฝ่าคุณจะเกษียณน่ะ มีเงินเยอะ แต่ถ้าสำหรับคนที่อายุมากแล้วอ่ะ มาเก็บเงินสักประมาณสักสี่สิบเนี่ย เริ่มเก็บเงินเนี่ย ตอนเกษียณน่ะ บางทีเงินมันไม่พอใช้จ่าย อันนี้ก็ฝากไว้เหมือนกัน ทีนี้เราได้ตำแหน่งสายช้ากันบ้าง สาชาคุณจะมีการติดต่อสื่อสาร รวมถึงสื่อออนไลน์ การเดินทางกับเพื่อนฝูงของคนรอบตัวคุณเอง อาจจะมีปัญหาคุยกันเจรจาไม่เข้าใจกัน เกิดทะเลาะกันได้ อันเนี้ยถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเจรจาคำพูดหรืออะไร หรือไม่พอใจกันนะ นะแนะนำว่าไม่ต้องไปไปว่ากัน ก็เงียบกันไปสักฝ่าย ปัญหาต่างๆนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นนะ รวมถึงใครที่มีการ เดินทาง เดินทางติดต่อสื่อสารอะไรก็ตามเนี่ย ที่ มีการเดินทางโดยรถยนต์หรือเนี่ย อยู่ไม่ค่อยติดที่อ่ะพวกเนี้ย อันเนี้ยเวลาจะไปไหนอ่ะ ตรวจเช็ครถให้ดีๆ ในเรื่องของ หม้อน้ำ เรื่องระบบไฟฟ้า หรือเรื่องยางรถยนต์ ให้มันเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในระหว่างการเดินทาง และส่วนใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวก สื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ย ก็ให้ระวังเรื่องว่าอาจจะมีคนมาคอมเมนต์คุณ หรือคุณไปคอมเมนต์เขาเนี่ย แล้วมันเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้นเนี่ย อันเนี้ยก็เอาคอมเมนต์นั้นออก แล้วก็บล็อกกันไป ไม่ต้องไป ตอบโต้ใดๆ ทั้งสิ้นก็เป็นการป้องกันได้ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของพันธุ พันธุก็คือ เรื่องของภายในครอบครัว รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคนเองเนี่ย มองว่าเป็นดาวอาทิตย์ ดาวที่คือมีความร้อน อ่า เอ่อ ทำให้ในครอบครัวคุณเองเนี่ย จะมีเขาเรียก แต่ละคนน่ะ จะมีความเป็นตัวของตัวเองมาก คือจะไม่ยอมกัน มีความใจร้อนใส่กัน อันเนี้ยนะแนะนำว่าให้ใจเย็นๆ ปัญหาต่างๆจะไม่เกิดขึ้น สมมุติเราคุยอะไรกับ ญาติพี่น้องเรา แล้ว ก็ด้วยความ ความคิดเห็นของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน และเราไม่ยอมซึ่งกันและกันเนี่ย ก็จะเป็นปัญหากันได้ ถ้าเราคุยแล้ว เขาไม่ยอม เราก็ยอมก็ได้ แล้วก็มานั่งคิดว่า มานั่งปรึกษากันน่ะ ความคิดเห็นที่ต่างกันเนี่ย มันก็จะไม่เกิดปัญหานะ แล้วถ้าใคร ที่จะมาเกณฑ์ซื้อบ้าน ซื้อ ซื้อ ขายบ้านที่ดิน ตอนเนี้ย ให้ใจเย็นๆก่อน บางทีก็อาจจะ ขายได้คือ ช้าบ้าง หรือ เราไปซื้อรถซื้ออะไรเนี่ย เราก็ต้องดูเรื่องของระบบไฟฟ้า ว่าเป็นยังไง แล้วการต่อบางคนสำหรับคนที่จะต่อเติมบ้าน พวกรีโนเวทบ้านอะไรประมาณเนี้ย ให้ดูเรื่องของระบบไฟฟ้าด้วยนะ ว่าเขาเดินไฟดีไหม อันนี้ก็เช็คได้นะ ทั้งบ้านที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ย ให้ดูเรื่องของไฟฟ้าด้วย ว่ามันสายไฟเราเก่าบ้างหรือเปล่า อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ และทีนี้มันเรื่องของปุตตะบ้าง ปุตตะนะก็มองว่าบุตรบริวารคุณน่ะ รวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะ ไม่ดื้อไม่อะไร เขาจะมีความขยันขันแข็งช่วยคุณทำงานทำการ แล้วก็ดูแลธุรกิจของของให้กับคุณด้วย ใช้งานง่ายอะไรง่าย แต่ความขยันของบุตรบริวารคุณเนี่ย อาจจะมีเหตุ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ เช่น ขยันทำงานมาก พักผ่อนน้อย ไม่เพียงพอ เป็นลมวูบได้เหมือนกัน หรืออุบัติเหตุในการทำงาน สมมุติคุณทำอาชีพ ยกตัวอย่างให้ฟังนะ เออเป็นพ่อครัวทำงาน ผลปรากฏว่า มีดบาดมือ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ของแต่ละคนนะ แม้กระทั่งโปรเจกต์ต่างๆของคุณเองเนี่ย คุณถ้าคุณจะให้สำเร็จเนี่ย คุณต้องขยันและอดทน โปรเจกต์นั้นคุณจะสำเร็จได้ ทีนี้เราก็ดูในเรื่องของตำแหน่งอริมั่ง อรินี่เป็นดาวพระราหูกับดาวมฤตยู อริอ่ะจะมองด้วยสองมุม มุมบวกนี้ก็คือถ้าคุณจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย คุณเองจะต้องใช้ความ อ่า รอบคอบ อย่าใช้อารมณ์ อย่าวู่วาม อย่าหูเบาด้วยนะ แล้วอย่าไปเชื่อใครอะไรแบบระวังพวกใครพูดจาหลอกลวงเราก็ต้องระวังอย่างเงี้ย สิ่งนั้นน่ะคุณจะประสบความสำเร็จ คือมีความเชื่อมั่นกับตัวเองด้วย แต่ในในมองมุมลบเนี่ย หมายถึงอรินี่หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ จะเกิดขึ้น เกิดขึ้นอย่างไรเนี่ย ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ถ้านะมองในตามของเรื่องของ เอ่อ พระราหูกับมฤตยูเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆก็ได้ หรือเทคโนโลยีก็ได้ ที่เราอาจจะเรียนรู้ไม่ครบหรือเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา แม้กระทั่งพระราหูก็หมายถึงชาวต่างชาติก็ได้ หรือการหลอกลวง การพนันของมึนเมา นี่ก็ได้หมดนะ อันนี้ก็ให้ไปดูตามแต่ละคน เพราะว่าวิถีชีวิตของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ทีนี้ในเรื่องของปัตตนิ ปัตตนิเป็นดาวอังคาร ก็มองว่าคนมีคู่ คนมีแฟน คนคุยกันเนี่ย ให้ระวังความหงุดหงิด ความใจร้อน มุทะลุ มีอะไรอ่ะ ค่อยๆพูด ค่อยๆจากัน ปัญหาต่างๆอ่ะจะคลี่คลายทางที่ดีได้นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ย จะเจอคนที่ขยัน คนบ้างาน คนมุทะลุ คนดุ อันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆนะ ว่าเราชอบคนประเภทนี้หรือเปล่า ถ้าเราไม่ชอบนะแนะนำว่าก็ให้เลี่ยงออกไป ไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบ เออแต่คุยไว้ว่าเผื่อแก้เหงา อันนี้ไม่ดีนะ เพราะคนประเภทนี้ ถ้าเป็นคนที่เขาเป็นคนจริงจังขึ้นมาเนี่ย เขาชอบเราขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะทีหลังเนี่ย อันนี้ก็ฝากไว้นะสำหรับคนโสด แล้วคนที่หาคู่ผ่านแอปเองก็ต้องระวังเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวนี้แอปมันก็มีการหลอกลวงเยอะใช่ไหม อันนี้เราก็ฝากไว้ ส่วนใครที่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ยนะแนะนำว่านำหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบด้วยนะ ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติ ต่างศาสนาไหม เพราะศาสนาเขามีข้อจำกัดอยู่แล้ว ไลฟ์สไตล์กับนิสัยไปด้วยกันหรือเปล่า และส่วนใครที่ความรักผิดหวังมาโดยตลอดเนี่ยนะแนะนำว่าไปนั่งดูดวง ไปดูว่าในพื้นชะตาเดิมคุณน่ะ ดวงความรักเสียหรือเปล่า ถ้าดวงความรักไม่เสีย มีไปก็มีได้ แต่ถ้าดวงความรักเสียเนี่ย ไปโฟกัสในเรื่องการงาน การเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่ ไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโต หาเงินทองได้เยอะ ได้เยอะๆนะ เที่ยว ที่ไหนก็ได้ต่างประเทศ ไม่มีใครตามหึงหวงคุณ ส่วนสายเปย์เนี่ยไม่ต้องไปเปย์ใคร เพราะว่าผิดหวังมากกว่าสมหวัง ทีนี้เราก็ตำแหน่งมรณะบ้าง มรณะคือดาวอังคารกับดาวพุธ มรณะเนี่ยในทางมุมบวกก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การเดินทางของแต่ละคนน่ะ ว่ามีการย้ายที่ทำงานไหม ย้ายบ้านหรือเปล่า แต่ถ้ามองในมุมลบเนี่ย หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้น เกิดขึ้นอย่างไร เป็นดาวอังคารกับดาวพุธ ดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยเขาเป็นคู่ขัดแย้ง คู่วิวาทะ ก็มองในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ การเจรจาของเรานี่แหละ จะเป็นปัญหา อันนี้ก็ ก็บอกไว้ละกัน รวมถึงการใช้สื่อออนไลน์ต่างๆนี่แหละ ที่การคอมเมนต์ทั้งหลายเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน ถ้าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยให้ระวังเรื่องของ ออฟฟิศซินโดรม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ แขน ปาก กระเพาะ ท้อง อาจจะท้องเสียหรืออะไรก็ว่าไปนะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างฟัง และพอมาตำแหน่งสุภะ มีดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสบดี ดาวเกต มองว่าตัวคุณจะมีเกณฑ์การเดินทาง ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะ หรือบางคนก็มีการไปไหว้พญานาค เพราะพระเกศนี่คือพญานาค อ่านะคะเนี่ยพญานาคตรงเนี้ยนะ หรือบางคนจะมีการไปอบรมสัมมนา ในเรื่องของหน้าที่การงานเองก็ได้ หรือบางคนจะมีเกณฑ์เดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศก็ได้นะคะ อันนี้ก็ดูของแต่ละคนแล้วกันว่าเป็น เป็นบริบทแบบไหน ทีนี้มาเรื่องของการงานมั่ง การงานก็บอกว่า เอ่อ คุณก็จะมีการงานเข้ามาให้คุณทำ บางคนต้องทำทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะ เนื้องานหน้าที่อาชีพของแต่ละคนน่ะ มันจะหนักหนาแค่ไหน สำหรับคนที่อาชีพที่แบบงานเยอะอะไรเงี้ย เนี่ยต้องทำทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย และบางคนก็จะได้พบ อ่า กัลยาณมิตรที่ดีๆในเรื่องของ การงาน อาจจะมีเพื่อนเข้ามาช่วยในเรื่องของการงานก็ได้ ถ้างานคุณเยอะ คุณอาจจะได้เพื่อนเข้ามาช่วย หรือบางคนน่ะ จะได้รับการคอนเนคชั่นต่างๆ ดีในเรื่องของการงานที่คุณไปติดต่อประสานงานกันนะคะ ทีนี้ดูตำแหน่งที่ราพะบ้าง ดาวราพะเป็นดาวจันทร์กับดาวอังคาร หมายถึงราพะหมายถึงโชคลาภ โชคลาภนี่ไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงโชคสักทีเดียวนะ ต้องบอกไว้ก่อน คุณจะได้ลาภจากการเสน่หา อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเพศตรงข้ามเขาอาจจะเอ่อ เมตตาคุณก็ได้ หรือ สาวๆ อาจจะเห็นคุณ อืม มีน่ารักอะไรเงี้ย อาจจะเอาของมาให้ก็ได้ อาจจะเป็นของกิน ของใช้ เงินสด ของสวย ของงามก็ได้นะ แล้วยิ่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้คือในช่วงวันวาเลนไทน์ใช่ไหม อ่า บางคนน่ะ อาจจะได้ดอกไม้ก็ได้ แล้วทีนี้ดูที่ตำแหน่ง วินาศกันมั่ง วินาศก็มองด้วยสองมุม เอ่อ เป็นเรื่องของ ถ้ามุมบวกเนี่ย เป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เอง หรือ อ่า พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ให้ความเมตตากับตัวคุณ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ พระพฤหัสบดีนี้ก็แทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ เทพเทวาก็ได้ ก็จะช่วยเหลือคุณ แต่ในกรณีที่ มองมุมลบเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นปัญหาคุณก็ได้ หรือ อาจจะเกิดจาก เรื่องของ <coughs> ขอโทษนะคะ เกิดจากเรื่องของสุขภาพก็ได้นะ อันเนี้ยก็คือให้ไปดูว่า วิถีชีวิตของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร และให้ระวังอย่างว่า ให้ระวังอย่างว่า พระ เอ่อ พระฤหัสบดีเนี่ยเป็นเรื่องของคดีความก็ได้นะ อันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะ คือถ้าใครในน้ำมองว่าถ้าใครทำในสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องดี แต่ถ้าทำ ทำ ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ย มันจะมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยนะขอเตือนว่าสำหรับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยบางคนน่ะน่าจะมีความคิดที่อยากจะออกมาทำงานทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะมองว่า อย่าเพิ่งออกทำงานที่เดิมก่อนคุณไปดูดวงก็ได้ คุณจะได้รู้ว่าเราอ่ะสามารถทำธุรกิจเองได้บ้างไหมถ้าทำได้เนี่ย ก็ทำและดูในเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวารแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยนะ นำเงินเก็บไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวม หรือออมทองก็ได้แต่ทุกการลงทุนคุณก็ต้องศึกษารายละเอียดกันให้ดีและส่วนคนที่จะลาออกจากธุรกิจ แล้วมาทำจากงานอะไรเนี่ยแล้วมาทำธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ควรศึกษารายละเอียดให้ ดีแล้วถ้าคุณต่อยอดสำเร็จธุรกิจแบบนี้นะมองว่าจะเจริญรุ่งเรือง ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจแล้วพบปัญหาเจอปัญหาเนี่ยให้กลับมามองที่ปัญหาของเราว่า เกิดขึ้นจากอะไร เกิดจากความ ขยันเอาใจใส่ของเราน้อยเกินไปไหมให้ไปเปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณรุ่งเรืองน่ะ วิถีชีวิตการทำงานของคุณเป็นแบบไหน หุ้นส่วน บริวารในแต่ละแผนกมีการยักยอกเกิดขึ้นหรือเปล่า ผลิตภัณฑ์แต่ปัจจัยภายนอกเลยเป็นการคาดเดาได้ยากเรื่องของ เศรษฐกิจภาวะโลกแล้วก็พวก ที่ผ่านมาคือโควิดก็มีหลายสถานหลายธุรกิจกันที่ประสบปัญหา และปัจจัยภายในเนี่ยเป็นสิ่งที่ คุณสามารถปรับ เปลี่ยนแก้ไขได้ก็เช่นตัวบุคคลผลิตภัณฑ์คุณเองการตลาด ระบบวิธีการทำงานแม้กระทั่งนวัตกรรมใหม่ๆที่คุณเอามาใช้ในทำการทำงานของคุณเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปดูกันนะ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็ต้องเรื่องของสายตาความดันหัวใจ แขนปาก ท้องกระเพาะออฟฟิศซินโดรมอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆโรคภูมิแพ้โรคลมทุกชนิด โรคภายในก็คือพวกปอดตับไตอะไรประมาณนี้ โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูสะโพกต้นขา ทุกคนอาจจะมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีหรือใช่ไหมคะ ลองสังเกตเรื่องของไขมันน้ำตาลว่าสูงไหมถ้าสูงเนี่ยถึงเวลาที่ออกกำลังกายละ จะออกแบบไหนอ่ะเอาที่ทุกคนชอบละกันแต่นะแนะนำว่าเป็นการเดินวันละห้ากิโลสักหกเดือนไปทดลองดูนะคะ ถ้าไปทดลองทำแล้ว น้ำตาลไขมันลดลงเนี่ยก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะหน่อยอ่ะ เข้าสังคมผู้สูงอายุ จะต้องให้ร่างกายแข็งแรงไปไหนมาไหนจะคล่องตัวส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติเนี่ยก็ออกกำลังกายค่ะร่างกายจะแข็งแรงเหมือนกัน แล้วก็ถ้าขอเตือนเรื่องการไปดูหมอนะ การไปดูหมอดูเนี่ย ขอให้ไปแบบมีสติ ถ้าถูกทักว่าคุณมีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์อย่างงู้นอย่างนี้เสียเป็นขั้นตอนอะไรเงี้ยนะ นะว่าคุณไปทำบุญที่วัดเถอะ จะได้สบายใจ แล้วก็กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ ไปขอพรท่าน ไปล้างเท้าท่าน และนำล้างเท้าล้างเท้านำมาอาบ แม้ผ้าถุงแม่คุณน่ะมาครอบหัว ตั้งแต่หัวจรดไปเท้าก็ได้ ชายผ้าถุงสามารถพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้นะ อันนี้มันเป็นความเชื่อของคนโบราณ แต่น้าคิดว่าทดลองทำดูก็ไม่เสียหายนะ อย่างคือไม่ต้องเสียตังค์ และที่สิ่งที่ใกล้ตัวพวกคุณก็คือ การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ อันนี้จะต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ น้าก็ขอแนะนำเรื่องของการนั่งสมาธิและกัน อย่างที่น้าหลักสูตรไปศึกษามาเนี่ย เป็นของหลวงพ่อวิริยังนะ วัดธรรมมงคล เขาจะมีการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ บริกรรมคำว่าพุทโธ เอาไว้ที่ไหนล่ะ เขาจะมีที่เลือกคือหน้าผาก หัวใจ ท้อง เราชอบส่วนไหน อ่า ชอบหัวใจ เราก็พุทโธ พุทโธ พุทโธไว้ที่หัวใจเราเนี่ยแหละ จะเดิน จะนั่ง จะยืน จะนอน ทำได้หมด เราก็ทำไว้วันละเล็กวันละน้อย ทำเหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ วันหนึ่งกระปุกออมสินใบนี้เต็ม บางทีไม่ทันเต็มหรอก เพราะว่าอย่าลืมนะทุกคนมีของเก่า กระปุกออมสินนี้จะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติ มาช่วยเหลือคุณเวลาที่คุณมีปัญหา จะช่วยเหลือได้อย่างไรเนี่ย คนที่ปฏิบัติจะรู้ แล้วสำหรับคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับ โรคเครียดเนี่ย อันนี้ก็ไปใช้ได้เหมือนกัน เวลาคุณนอนอ่ะ ตั้งจิตให้นิ่ง แล้วท่องพุทโธไปเรื่อยๆนะคะ นั่นแหละ จะช่วยให้โรคที่นอนไม่หลับหรือความเครียดต่างๆเนี่ย ค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีได้ สุดท้ายนี้ต้องบอกว่าชีวิตคือการเดินทางนะ ถนนของทุกคนน่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนทุกคนรอด ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณเจอกันเนี่ย เป็นแบบทดสอบอย่างดีนะคะ ถ้าคุณผ่านกันไปได้เนี่ย จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำตัวให้ตัวคุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกัน ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ และถ้าในคลิปนี้มีเสียงน้องหมาแล้วก็เสียงการก่อสร้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ